สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้มาดึกครับ ใกล้ๆสี่ทุ่ม สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป มาแจ้งข่าวครับ ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ โครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลของรัฐบาลนะครับ จริงๆแล้วโครงการนี้ขณะนี้เอาวันนี้เลย สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด โครงการนี้ยังไม่ได้เลิกนะครับ ตามกฎหมายถือว่าโครงการนี้ยังมีอยู่ ฟังเหตุผลครับ เนื่องจากโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลของรัฐบาลนะครับ เป็นการอนุมัติโครงการโดยคณะรัฐมนตรี เรื่องใดที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไว้แล้ว อันนั้นถือเป็นกฎหมายนะครับ ซึ่งแม้ว่ารัฐบาลชุดเก่าจะพ้นสภาพความเป็นรัฐบาลไปแล้ว หากมีรัฐบาลชุดใหม่มาทำหน้าที่บริหารประเทศชาติต่อ สิ่งไหนที่เป็นกฎหมาย เป็นโครงการที่รัฐบาลเก่าอนุมัติไว้แล้วนะครับ รัฐบาลชุดใหม่ก็ต้องทำต่อนะครับ เห็นไหมครับว่าโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลนี่ยังไม่ได้เลิกนะครับ รัฐบาลใหม่มาจะต้องทำต่อ เพราะคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดเก่าได้มีมติอนุมัติโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลไว้แล้วนะครับ แต่ถ้ารัฐบาลชุดใหม่ที่จะเข้ามามามาบริหารประเทศ จะเลิกโครงการนี้สามารถทำได้หรือเปล่าครับทำได้ครับ แต่จะต้องทำแบบนี้ก่อนจึงจะเลิกได้ ก็คือ รัฐบาลชุดใหม่นะครับ จะต้องมีมติคณะรัฐมนตรี ยกเลิกโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลที่คณะรัฐมนตรีเคยมีมติอนุมัติไว้แล้วนั่น รัฐบาลชุดใหม่จะต้องมีการประชุมคณะรัฐมนตรีกัน พอประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็ต้องแล้วจะต้องมีหน่วยงานมีรัฐมนตรีหรือมีผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับโครงการแจกเงินหมื่นดิจิทัลในรัฐบาลชุดใหม่นะครับ เสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อขอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณายกเลิกโครงการ หนึ่งหมื่น ดิจิทัลนี้ไปก่อนและถ้าคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่มีมติยกเลิกโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลไปนะครับ รัฐบาลชุดใหม่จึงจะเลิกทำโครงการนี้ได้ และก็จะมีการแถลงข่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบต่อไปว่ามติคณะรัฐมนตรีได้มีมติยกเลิกโครงการแจกหมื่นดิจิทัลแล้ว เมื่อวันที่เท่านั้นเท่านี้ตามที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ว่ากันไปจะมีมติออกมาว่ายกเลิก โครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลนะครับ โครงการนี้จึงจะถูกยกเลิกไปได้นะครับแต่ตราบใดที่ยังไม่มีมติคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ยกเลิกโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น ดิจิทัลโครงการนี้ก็ยังมีอยู่ ถ้ายังไม่มีมติยกเลิก โครงการนี้ ถ้ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศแล้วไม่ทำต่อแต่ไม่มีมติคณะรัฐมนตรียกเลิกอันนั้นรัฐบาลชุดใหม่จะผิดกฎหมายทันทีเพราะเป็นเรื่องที่ คณะรัฐมนตรีเคยมีมติอนุมัติไว้แล้วแต่พอเข้ามาบริหารประเทศแล้วไม่ทำต่อ แต่ว่าการไม่ทำต่อแต่ไม่ได้มีมติคณะรัฐมนตรียกเลิกถ้าไม่ทำต่อนี่จะผิดกฎหมายทันทีนะครับ คือถ้าไม่มีการดำเนินการต่อไปนี่ผิดกฎหมาย แต่ว่าถ้าเขามีมติคณะรัฐมนตรี ยกเลิกโครงการแจกหมื่นดิจิทัล แล้วไม่ทำต่ออันนั้นจึงจะถูกกฎหมายครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเลิกรัฐบาลชุดใหม่ก็จะต้องมีมติคณะรัฐมนตรียกเลิกโครงการ หนึ่งหมื่น ดิจิทัล ก่อน จึงจะไม่ทำต่อนะครับสรุปณวันนี้ ตามกฎหมายแล้ว จริงๆแล้วก็คือโครงการนี้ยังไม่ได้เลิกครับ สวัสดีครับ